สวัสดีครับ FC ช่องไทข่าพาล่าสมบัติครับ <laughs> เมื่อนี้กับ ไปล่าสมบัติคือเก่าครับ
ไปเกี่ยวเขา
Q35 นะครับวันนี้ ทำงานละนี่ เป็นฐานไถนะครับตอนที่ไปแบตหมดพอดีนะครับวันนี้เรามา โชว์กันเลยทีเดียวนะครับก็สมบัติทางเรานะครับก็ไม่ค่อยได้เจอ สมบัติมีค่าอะไร บ่อยนักนะครับนี่ก็เป็นเสียม นะครับเป็นเครื่องมือทำการเกษตรซะมากกว่า อันนี้ก็เป็นเศษ ของมีด นะครับตัวนี้ไม่เข้าสนิมนะครับตัวนี้ไม่รู้ เป็นอะไรนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นพวก อุปกรณ์ของพวกจอบพวกอะไรนะครับนะ ส่วนนี้ก็น่าจะเป็น ทองแดงนะครับ แล้วก็วันนี้ไหนล่ะน้องเอื้อเอาไม้พ่อก่อน ก็ส่วนสมบัติจริงๆก็ได้อยู่2 บาทนะครับ ไม้ก็คือเป็นทุ่งนา นะครับนะ ก็ยังดีนะครับวันนี้ ได้ ของดีมานะครับเป็นพริกธรณีนะครับโบราณนะครับตัวนี้จะใช้ในการไถนา นะครับทำไปใส่กับ ไม้แล้วก็ใช้ควายดึง นะครับนี่เป็นผานไถ นะครับรุ่นแรกๆนะครับจะมีเท่านี้นะครับยุคที่เหล็กกำลังหายากนะครับเหล็กหายากนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ต่อจากนี้ก็เป็นไม้แล้วนะครับก็ใช้ในการทำการเกษตรนะครับแต่ก่อน ส่วนเสียมก็เหลือแค่นี้เอง <laughs> เห็นไหมครับ FC ตอนแรกคุณนึกว่าเสียมอะไรแหลมๆอ่ะ มาเป็นเสียมอันนี้เป็นเสียมรุ่นใหม่อยู่
ไปเลยมั้ง
ครับ
ลายบ่
ราคาหลายบาทนะครับราคา50โอ้ได้มาแล้วนี่
ไปลง
FC
กระเทียมไปลงเร็วๆไปมันร้อนแล้วน่ะ
โอ้โห เฮ้ย น้องเอื้อมมันกำลังออกนะเนี่ย เป็นทองเหลืองครับ FC ตัวนี้เป็นทองเหลืองนะ
ไปเฮ็ดกินกู
ถ้าเราใช้โค้กหรือเป๊ปซี่ อันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงอันนี้รัชกาลที่9อันนี้ออกแล้วฮะเป็นรัชกาลที่9อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยว
ไป
โอ้โห
ถือดีๆ
FC ดูเอื้อตัวนี้งามด้วยเอื้อ นี่ไม่ใช่เงิน โบราณเลยครับ FC ดู เนี่ย เป็น ทองแดงนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร โคกับ ทำปฏิกิริยาอยู่ครับ FC จวดจวดอยู่ ไม่รู้เป็นอะไร แต่ว่าไม่เข้าสนิมนะ ไม่เข้าสนิม ถ้าผมว่าถ้าเป็น โอ้โห ยอดครับ FC สุดยอดอยู่ ถือว่า เจ๋วอยู่ครับวันนี้นะ ก็แช่นะครับ แช่น้ำยา1คืนนะครับก็ได้ออกมาประมาณนี้ก็เป็นเหรียญรัชกาลที่9ปีประมาณ 2520 กว่าๆนะครับเป็น ตราแผ่นดินนะครับ ก็ อยากจะบอก FC ว่าทุกที่นะครับมีสมบัตินะครับมูลค่ามากมูลค่าน้อยสักวันหนึ่งเราต้องเจอทองคำชิ้นใหญ่ๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับ นักล่า สมบัติใต้พิภพทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ